นั่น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 
มามา
ใช่ใช่
รู้ได้ไงวะ
เตีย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 
แล้วขอ skin หน่อยดิเพิ่มพลังเอาเพิ่มพลังหน่อยดิ
装備が欲しい。悪いな。
เฮ้ย ปีศาจร้ายเหี้ย ปีศาจตื่นจากนรกแล้ว
อะไรมาแก้ดิเอาเชอรี่มา
装備が欲しい。悪いな。
อะไร
気をつけて。
มาถอนอาคมกันดิ เออ
装備くれない？
เข้ากูไอ้อาคมเข้ากูทันไปเก็บปืนมึงจะถอดไม่หมดอ่ะ ไอ้ควายเอ้ยมึงถอดไม่หมดอ่ะ
โอ้